พี่ใจเย็นพี่จ๋า นี่คือพี่เลี้ยงเด็กคนใหม่ค่ะ <laughs> ไปเลยครับ
ขึ้นเรือ ขึ้นเรือไหมครับ
ครับ ขึ้นเรือครับ นิตันชอบ น้องนิตันชอบครับ โอ้โห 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 คึกมากเลยค่ะ น้องคนเนี้ย น้องคนเนี้ย นิตันครับ ลงจากเรือไหมครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ